ค่ะกัวซา กัวแปลว่าขูด ซาแปลว่าพิษนะคะ คือการนำวัตถุ ที่ไม่แหลมคมนะคะ มาถูบริเวณพิษตรงที่บริเวณที่เราปวดหรือว่ามีปัญหานะคะ การเสียดสีนี้ทำให้เกิดความร้อนได้ ความร้อนนี้ทำให้รูขุมขนเราขยายตัวขึ้น แล้วก็พิษที่อยู่ในกระแสเลือดจะถูกกระตุ้นและเคลื่อนขึ้นสู่บริเวณผิวหนัง แล้วก็พิษก็จะถูกระบายออกทำให้ร่างกายเราเบาสบายมากขึ้น และสามารถไปช่วยรักษาผู้ป่วยโรคต่างๆได้ด้วยค่ะ อุปกรณ์กัวซานะคะ เราจะหาสิ่งที่ไม่แหลมคมนะคะ ที่ผิวเรียบนะคะ สามารถหาสิ่งรอบตัวเรามาสามารถกัวซาได้ อย่างเช่นเหรียญบาทนะคะ ช้อนทานข้าว หรือว่าถ้วยน้ำพริกนะคะ หรือว่าฝาขวดอะไรก็ได้ที่ไม่แหลมคมนะคะ หรือว่าจะเป็นไม้กัวซา ไม้กะลาก็ได้ค่ะนะคะ ค่ะ สิ่งที่เรามาใช้ในการหล่อลื่นนะคะ จะเป็นน้ำมันหม่องก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นน้ำมันมะพร้าว น้ำมันอะไรก็ได้ จะเป็นน้ำมันหุง น้ำมันที่ทำอาหารก็ได้นะคะ แต่เราก็ต้องมาเน้นดูด้วยว่าอากาศวันนี้อุณหภูมิวันนี้ร้อนหรือเย็น ตัวผู้ถูกขูดจะร้อนหรือเย็น ถ้าอากาศร้อนสิ่งที่ใช้ก็คือจะเป็นฤทธิ์เย็น ถ้าอากาศเย็นสิ่งที่ใช้จะเป็นฤทธิ์ร้อนนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีอะไรจะเป็นน้ำเปล่าๆก็ได้ หรือว่าไม่มีอะไรก็กัวซาไปบนเสื้อก็ได้นะคะค่ะ ส่วนมากวิธีหลักที่เราขูดกันนะคะ หลักๆคือจะเป็นส่วนหลังนะคะ ส่วนแขน ส่วนหัว แล้วก็ส่วนหน้าของลำตัวหรือขา หรือตรงบริเวณที่เราไม่สบายนะคะ
เริ่มขูดเป็นแนวยาวตั้งแต่ต้นคอจนถึงก้นกบนะคะโดยขูดเอ่อเป็นแนวยาวขูดลงน้ำหนักแรงสม่ำเสมอในทิศทางเดียวกันขูดประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ ครั้งหรือจะขูดเท่าที่รู้สึกสบายหรือสีแดงที่ปรากฏขึ้นนี้จะไม่เปลี่ยนไปแล้วจากนั้นก็จะทำการย้ายจากข้างซ้ายมาที่ข้างขวานะคะโดยขูดห่างจาก แนวกระดูกสันหลังประมาณ หนึ่งถึงสอง ข้อนิ้วมือเช่นกันนะคะขูดเป็นแนวยาวในทิศทางเดียวกันตั้งแต่ต้นคอนะคะจนถึง ลากยาวลงมาจนถึงก้นกบนะคะขูดลงน้ำหนักแรงสม่ำเสมอเช่นเดียวกันนะคะ สามสิบถึงห้าสิบ ครั้งหรือปรากฏสีแดงแล้วสีไม่เปลี่ยนหลังจากนั้นก็จะทำการย้ายจุดนะคะโดยเปลี่ยนไปขูดที่บริเวณหัวไหล่นะคะบ่าไหล่ไล่ลงมาที่สะบักนะคะแล้วก็ไล่ลงมาที่กลางหลังจนถึงบริเวณเอวก็ขูดในน้ำหนักแรงสม่ำเสมอในทิศทางเดียวกันนะคะจะเป็นการขูดออกไปด้านข้างของร่างกาย หลังจากที่ขูดแล้วรู้สึกสบายสีผิวไม่เปลี่ยนแล้วก็จะทำการย้ายข้างไปที่ด้านขวามือนะคะก็ไล่ตั้งแต่หัวไหล่เช่นกันนะคะไล่ลงมาจากสะบักลงมาที่กลางหลังกลางหลังนะคะแล้วก็บริเวณเอวเช่นการขูดออกไปด้านข้างขวานะคะลงน้ำหนักแรงสม่ำเสมอนะคะ สามสิบถึงห้าสิบ ครั้งหรือ เท่าที่ผู้ถูกขูดรู้สึกสบายนะคะหรือสีไม่เปลี่ยนไปกว่านั้นนะคะแล้วในบริเวณด้านข้างสีข้างก็จะขูดเป็นแนวยาวของสีข้างค่ะการขูดกัวซาที่ใบหน้าเริ่มต้นการขูดจากกลางหน้าผากโดยขูดขึ้นไปในทิศทางเดียวกันขูดที่กลางหน้าผากหลังจากนั้นย้ายจุดไปที่ด้านข้างหน้าผากโดยเริ่มที่ฝั่งซ้ายก่อนขูดจากกลางหน้าผากออกไปด้านข้างซ้าย หลังจากนั้นเลื่อนลงมาที่คิ้ว ที่ตาโดยการปิดเปลือกตาลงขูดบนเปลือกตา หลังจากนั้นย้ายไปขูดที่ใต้ขอบตา จมูก แก้ม ริมฝีปากบน ที่คาง เมื่อขูดด้านซ้ายจบแล้วก็จะย้ายไปขูดที่ด้านขวาในทิศทางออกด้านขวาในลักษณะเช่นเดียวกัน การขูดศีรษะให้เริ่มขูดจากกลางศีรษะโดยขูดเป็นแนวยาวจากกลางศีรษะมาที่ตีนผมขูดเป็นแนวยาวหลังจากนั้นเปลี่ยนแนวโดยเลื่อนออกไปด้านซ้ายขูดเป็นแนวยาวเช่นเดียวกัน ขูดวนไปเรื่อยๆลักษณะเช่นเดียวกันจนกลับมาที่เดิมหลังจากนั้นก็มาเก็บรายละเอียดที่รอบตีนผมใบหูกกหูและต้นคอ